อาจารย์ต้องถามแบบนี้
ครับผม
เอาเอาเอาในส่วนของปฏิบัติการเงียบของสวก่อน
ครับ ครับ ผม ครับผม
เงียบมากๆ แต่จู่ๆนะคะ
อ่า อ่า
ก็มีข่าวว่า สี่สิบ สวเข้าชื่อกันและไปยื่น
ครับ ครับผม
โอ้โห สวเขาเขาก็หมดวาระไปแล้ว
ครับ ครับ
แล้วชุดนี้เป็นชุดรักษาการแต่ยังมีอำนาจเต็ม
ครับผม
คำถามก็คือเขาทิ้งทวนหรือเปล่า
ครับ
หรืออาจารย์มองยังไงกับปฏิบัติการเงียบของสี่สิบ
ครับผม
สวเนี้ยค่ะ
ครับผมเอาว่า สิ่งที่เห็นตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับ ในทางการเมืองเนี่ยต้องบอกว่าแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
ค่ะ
นะครับทำไมถึงผมถึงพูดอย่างนี้ครับคุณเก๋ครับคุณบอยครับ
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งนะครับกรณีของคุณพิชิตเนี่ยผมเคยพูดกับคุณเก๋นะครับมาหลายครั้งแล้วว่า ผมทราบดีว่าในทางกฎหมายเนี่ยรัฐบาลก็คงหารือดูกันรอบคอบแล้วแหละ
ค่ะ
นะครับแต่ผมก็เคยยกตัวอย่างว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะครับคุณณรงค์วงศ์วรรณหัวหน้าพรรคอันดับหนึ่งนะครับชนะการเลือกตั้งแต่ก็พอมีข่าวว่า ติดแบ็คลิสต์ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับก็แสดงให้เห็นว่าการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เพียงแต่
อืม
ด้านกฎหมาย
ค่ะ
นะครับมันยังมีถึงเรื่องความเหมาะความสมอะไรอีกหลายประการ นะครับคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยครับ มันถูกเอามาบัญญัติเป็นลายลักษณ์อักษรในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
อืม
นะครับในในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับคือไปเขียนเอาไว้เลยว่ารัฐมนตรีเนี่ยจะต้องไม่มีคุณสมบัติอยู่สองอย่างนะครับ
ค่ะ
จะต้องมีอยู่สองอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็สองเนี่ยต้องไม่มีพฤติกรรมหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ค่ะ
นะครับพูดตรงๆว่านี่แหละครับก็เลยเป็นมูลเหตุที่ทำให้สวเนี่ยนะครับ ท่านก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยนะครับไป ยื่น ผ่านประธานวุฒิสภา
อืม
นะครับโดยใช้อำนาจหน้าที่ของท่านตามมาตรา แปดสิบสอง
ค่ะ
นะครับและแน่นอนว่าท่านประธานวุฒิสภาเนี่ยนะครับเมื่อสวเนี่ยนะครับจำนวน สี่สิบ ท่านซึ่งมากกว่านะครับหนึ่งในสิบของจำนวนสวที่มีอยู่แน่ๆเนี่ยประธานวุฒิท่านก็ทำอย่างอื่นไม่ได้ท่านก็ต้องส่งมาที่ศาลสถานเดียว
อืม
นะครับและแน่นอนอีกเช่นเดียวกันครับ เมื่อสวท่านใช้อำนาจใช้สิทธิของท่านนะครับตามมาตรา แปดสิบสอง อันนี้เป็นกระบวนการตามกฎหมายเลยเนี่ยส่งมาที่ศาลศาลก็คงจะปฏิเสธอย่างอื่นไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับเพราะ
ค่ะ
รัฐธรรมนูญเนี่ยได้เขียนเอาไว้ชัดเจนว่าถ้าทำตามเงื่อนไขนี้แล้วเนี่ยศาลก็ต้องรับสถานเดียวเพราะนั้นถ้าในภาพรวมนะครับวันนี้การเมืองไทยก็กลับมาสู่ความไม่แน่นอนอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม อาจารย์แต่ทีนี้เนี่ยขั้นตอนขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยถ้า
ครับ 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 ครับผม
ถ้าเรามองเราไม่รู้เนาะว่าจะออกมาในแง่ไหนมุมไหนนะคะแต่ว่า
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
ทำไมทำไมจริงๆก็จริงๆสี่สิบสวก็ก็เอ่อยื่นถอดถอนชื่อ
ครับ ครับ
ชื่อเดียวก็ได้แต่ทำไมต้องพ่วงนายกเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ฮะ ครับผม ครับผมแน่นอนครับคือเรียนตรงๆนะครับว่าจริงๆคุณสมบัติของท่านรัฐมนตรีพิชิตเนี่ยยื่นคนเดียวก็ได้แต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับที่มันซับซ้อนก็เพราะว่ามัน เอาถึงคุณเศรษฐาท่านนายกเนี่ยเอาเข้าไปด้วย ในฐานะเป็นผู้ที่แต่งตั้ง นะครับเสนอชื่อนะครับแล้วก็รับสนองด้วยนะครับก็คือต้องรับผิดชอบทางการเมืองนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับประเด็นนี้เนี่ยผมเรียนกันตามตรงนะครับว่ามันก็มีมูลเหตุมาจาก
ครับ
เรื่องของการประพฤติปฏิบัติตนนะครับของของของนายใหญ่ก็แล้วกัน นะครับดังที่สื่อมวลชนก็ นำเสนอข่าวสารมาตั้งแต่ท่านออกมาจากโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับก็เห็นได้ว่าท่านก็มีความคึกคักไปโน่นไปนี่นะครับก็เป็นสิ่งที่สังคมการเมืองก็คาดหมายอยู่แล้วว่าว่าท่านก็ดำเนินกิจการแบบนี้แต่การดำเนินกิจการแบบนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่า ทางสวเนี่ยก็คงไม่มีความสบายใจ
อืม
นะครับแล้ว
ค่ะ
เชือกเส้นสุดท้ายฟางเส้นสุดท้ายก็มาถึงจุดเมื่อมีการแต่งตั้งครม.เศรษฐาหนึ่งทับหนึ่ง นะฮะเมื่อมีการแต่งตั้งท่านรัฐมนตรีพิชิตเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เลยเป็นช่องที่ทำให้สวเนี่ยใช้โอกาสนี้เนี่ย ในการที่จะต้องบอกว่า ใช้เป็นช่องในการที่จะจัดระเบียบทางการเมืองใหม่
ค่ะ
อืม
นะครับผมขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันในการจัดระเบียบทางการเมืองใหม่และแน่นอนครับการจัดระเบียบในครั้งนี้ไม่ได้ตั้งเป้าหมายแค่รัฐมนตรีพิชิตคนเดียวแต่ตั้งเป้าหมายถึงขั้นเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีครับ
อืม โอ้โห อาจารย์
ครับ
ถ้าวิเคราะห์แบบนี้เนี่ย
ครับ
แล้วพอถ้าขั้นตอนต่อไปศาลมีการรับวินิจฉัยประเด็นนี้จริงๆนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วก็มองว่าถึงขนาดจะต้องพักหยุดปฏิบัติหน้าที่
ครับผมครับ ครับผม ครับ
อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าว่าว่าจะไปต่อหรือว่าจะพักนะคะแต่ถ้าสมมุติว่า
ครับ ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ นั่นหมายความว่าขั้นตอนต่อไปมันจะเป็นมันจะเป็นยังไง
ครับ
เห็นหลายคนก็บอกว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองเลย
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นปมเขย่ารัฐบาล
แน่นอนครับ แน่นอนครับผมเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า เราไปเปรียบเทียบกับตอนลุงตู่โดนก็ได้นะครับตอนลุงตู่โดนนะครับสสฝ่ายค้านเนี่ยนะครับมีการเขียนไปในคำขอว่าขอให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
นะครับแต่รอบนี้สวเนี่ยท่านไม่ได้เขียน นะครับดังนั้นเมื่อท่านไม่ได้เขียนเนี่ยนะครับศาลท่านก็พิจารณาได้สองทาง นะครับหนึ่งท่านก็อาจจะเห็นว่าสวไม่ได้ขอให้หยุดพักท่านก็เลยไม่สั่งก็ได้
อืม
นะครับหรือสองเนี่ยท่านอาจจะสั่งก็ได้เพราะในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เขียนเอาไว้ว่าถ้าศาลรับเรื่องไว้ศาลสั่งให้หยุดก็ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมก็ต้องเรียนก่อนนะครับถ้าศาลสั่งให้หยุดเนี่ยไม่ได้แปลว่ารัฐบาลเนี่ยจะหายไปในทันทีนะครับขอให้นึกไปถึงตอนสมัยลุงตู่
ค่ะ
นะครับรัฐบาลยังอยู่ครับเพียงแต่ท่านนายกเนี่ยปฏิบัติหน้าที่นายกไม่ได้ก็เป็นหน้าที่ของรองนายกก็ต้องรักษาการแทนในช่วงเวลานั้น
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทราบว่าทางครม.เนี่ยก็ได้มี การจัดเรียงลำดับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าถ้าท่านนายกไม่อยู่นะครับไม่ว่าจะไปต่างประเทศไปอะไรก็แล้วแต่รวมถึงกรณีนี้ด้วยเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นท่านรองนายกภูมิธรรมก็จะต้องเป็นผู้รักษาการแทน นะครับ
ค่ะ
แล้วระหว่างนั้นนะครับก็ต้องรอคำวินิจฉัยของศาลใช่ไหมฮะก็ต้องชี้แจงต่อต่อสู้กันไป
ค่ะ
ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยครับครับคุณเก๋ครับคุณบอยครับถ้า
ครับ
ค่ะ
ศาลท่านบอกว่าโอเคเรื่องนี้ไม่ขัดรัฐธรรมนูญเรื่องนี้ก็จบไป
อ
อืม
นะครับ
า
แต่ความยุ่งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นถ้าศาลบอกว่ามันเป็นไปตามคำร้องของสวอันนี้ยุ่งแน่
อืม
นะครับสภาพมันจะเหมือนกับ ถ้าคุณเก๋กับคุณบอยจำได้นะครับตอนที่ท่านนายกสมัครโดนคดีชิมไปบ่นไปอ่ะจำได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นมีการไปร้องว่าท่านเนี่ยนะครับคุณสมบัติขัด ความขัดรัฐธรรมนูญเพราะว่าไปเป็นลูกจ้างบริษัทในการทำรายการชิมไปบ่นไป นะครับ แล้วพอศาลวินิจฉัยว่าท่านนายกสมัครเนี่ยนะครับคุณสมบัติขัดปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับก็ต้อง จัดตั้งรัฐบาลใหม่ครับ
อืม
โอ้โฮค่ะ
นะครับอันนี้เป็นกระบวนการปกติเลยนะครับ
ค่ะ
นั่นก็แปลว่านะครับเราก็ต้องไปประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งงานนี้ไม่เกี่ยวกับสวแล้วนะครับเพราะสวนั่นหมดหมดอำนาจนี้ไปแล้วนะครับเรื่องการโหวตนายกจึงเป็นเรื่องของสสห้าร้อยคน
ค่ะ อา
ก็ต้องไปตกลงกันว่าจะเอาใครเป็นนายกนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมฟันธงตั้งแต่วันนี้เลยว่าเราจะได้เห็นการช่วงชิงการจัดตั้งรัฐบาลแน่นอน
อืม
นะครับระหว่างพรรคขั้วรัฐบาลเดิม
ค่ะ
โดยพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ
ค่ะ
และแน่นอนครับ เอฟ ซี ของสีส้มทั้งหลายนี่ก็จะเป็นโอกาสที่จะได้เห็นนะครับพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเช่นเดียวกัน นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าในการยื่นนะครับของสวในรอบนี้เนี่ยนะครับวัตถุประสงค์เนี่ยต้องการที่จะจัดระเบียบทางการเมืองไปถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลยเพราะกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยนะครับถ้าไปถึงจุดนั้นเนี่ยต้องเลือกนายกใหม่
ค่ะ
นะครับแน่นอนว่าเลือกนายกใหม่ก่อนจะเลือกกันได้เนี่ยก็ต้องจับขั้วกันใหม่
โอ้ค่ะ
นะฮะเพราะสสมีอยู่ห้าร้อยนะครับเพราะนั้นขั้วสีส้มซึ่งเป็นสสอันดับหนึ่งกับขั้วสีแดงซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลอยู่ ในขณะนี้ก็ต้องไปหาเสียงสนับสนุนให้ได้มากกว่าสองร้อยห้าสิบทั้งสองฝ่าย
อืม
นะครับฝ่ายไหนได้เกินสองร้อยห้าสิบก่อนฝ่ายนั้นก็เป็นรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ข่าวข่าวดีนี่อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับ ด้อมสีส้มที่บอกว่าเอออาจจะครั้งที่แล้วพลาดไปแต่ครั้งนี้นะครับถ้าถ้าไปถึงวันนั้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นโอกาสของ พรรคก้าวไกลด้วยเช่นเดียวกันครับ
โอ้ อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าจะเกิดการช่วงชิงในการจัดตั้งรัฐบาลถ้าสมมติเรามองในในเคสที่แบบโอ้โห
ครับผม ใช่ครับ
แบบ worst case เลยนะในกรณีที่
ใช่ครับ worst case ใช่ครับ
เอ่อมีคำวินิจฉัยออกมาว่าจะต้องพักกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งเพื่อไทยก็ไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
โอ้ แล้วก็แคนดิเดตของแต่ละพรรคก็ยังมีชื่ออยู่เหมือนที่อาจารย์บอกก็ต้องไปช่วงชิง
ใช่ครับ ถูกครับ
ทีนี้เนี่ยแต่ละพรรคก็จะต้องมีการสร้างอำนาจในการต่อรอง
ต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ใช่ครับถูกต้องครับเพราะนั้นเราก็ต้องไปจับตาดูแหละครับว่าพรรคที่จะจับถ้าเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นจริงนะครับพรรคที่น่าจะเป็นโมเมนตัมในการที่จะสร้างอำนาจต่อรองเนี่ยนะครับอันนี้ผมมองมองล่วงหน้าไว้เลยนะครับ
ค่ะ
หนึ่งภูมิใจไทยสองประชาธิปัตย์
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะภูมิใจไทยเนี่ยมีสสอยู่เจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ประชาธิปัตย์มีอยู่ยี่สิบห้ารวมกันสองพรรคนี่ก็เก้าสิบหกใช่ไหมฮะถ้าบวกไทยสร้างไทยไปอีกหนึ่งอีกหกก็เป็นหนึ่งร้อยสองนะครับสามพรรคนี้นะครับหนึ่งร้อยสองเนี่ยไปบวกเพื่อไทยหรือบวกก้าวไกลเนี่ยเป็นรัฐบาลทันทีเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ทันทีเลยนะครับเพราะหาเสียงเพิ่มอีกนิดเดียวนะครับก็เกินสองร้อยห้าสิบแล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งแน่นอนว่าสามารถรวบรวมพรรคเล็กๆอ่าอย่างพรรคเป็นธรรมสองที่อ่าพรรคหนึ่งที่อีกเยอะแยะเนี่ยเข้ามาเกินสองร้อยห้าสิบได้นะครับผมถึงได้บอกว่าถ้าสถานการณ์พัฒนาไปถึงตรงนั้นซึ่งสวที่เขายื่นเนี่ยเขาต้องการจะให้ไปถึงตรงนั้นแน่นอนไม่งั้นเขาไม่ยื่นหรอก
อืม อาจารย์มองแบบนั้นใช่ไหมว่าการเดินเกมของ
นะครับ
สี่สิบ สวเป็นแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วผมเรียนนะครับว่าคดีนี้เนี่ยนะครับขอให้ย้อนไปดูคำวินิจฉัยคดีท่านนายกสมัคร
อืม ค่ะ
นะครับไปอ่านให้ละเอียดครับคำวินิจฉัยของศาลกรณีท่านนายกสมัครเนี่ยอ้างไปถึงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเลย
อืม
นะครับไม่ใช่แค่ถ้อยคำบางถ้อยคำจากนิยามในบางกฎหมายนะครับแต่กรณีนี้ศาลได้วางหลักเอาไว้เลยผมถึงบอกว่าขอให้ย้อนไปดูคำวินิจฉัยกรณีคุณสมบัติท่านนายกสมัคร
ค่ะ
นะครับว่าศาลเนี่ยท่านได้วางหลักไว้เลยว่ากรณีผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญระดับนี้ทำไมต้องตีความถึงเจตนารมณ์นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครอ่านเหมือนกับที่ผมอ่านเนี่ยก็สามารถที่จะบอกเหตุการณ์ได้ว่ามีโอกาสสูงมากที่จะไปที่เราจะได้มีการจัดตั้งรัฐบาลกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
โอ้โห
ครับ
นะคะ อาจารย์เรียกได้ว่าตอนนี้นี่คือ
ครับ ครับ
คือรัฐบาลก็เจอ
ครับ
เจอศึกรอบด้านจริงๆนะ
ฮะ
แล้วยังมาเจอประเด็นนี้อีกนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับคราวนี้เนี่ยนะครับในแง่ของอ่าพรรคสีส้มเนี่ยนะครับก็ยังมีคดีความอยู่ในอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญอยู่เรื่องของการยุบพรรค
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะนั้นมันก็จะซับซ้อนขึ้นว่านะครับแม้ว่าในทางความเป็นจริงณปัจจุบันเนี่ยนะครับก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคที่มีสสอันดับหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ถ้านะครับพรรคถูกยุบในช่วงที่สมมุตินะจัดตั้งรัฐบาลกันเนี่ยกำลังจะจัดกำลังจะจัดตั้งรัฐบาลกันใหม่เนี่ยนะครับมันก็ต้องมันก็จะมีโอกาสมากขึ้นในการต่อรองสำหรับกลุ่มพรรคที่ผมบอกก็คือภูมิใจไทยประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคไทยสร้างไทย
อื
เพราะสามพรรคนี้รวมกันก็เกินร้อยเสียงเหมือนกัน
ม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงบอกว่านับตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปครับคุณเก๋ครับ
ค่ะ
คุณบอยครับการเมืองไทยเนี่ยกลับมาสู่ภาวะความไม่แน่นอนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อืม
นะครับและความไม่แน่นอนนี้นี่แหละนะครับอาจจะต้องการการทำให้มันเกิดความชัดเจนก่อนที่จะเดินหน้าเรื่องนิรโทษกรรมก่อนที่จะเดินหน้าเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ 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 อย่างที่เราตั้งคำถามไว้นะคะ
ครับ
อาจารย์จริงๆรัฐบาลเองเนี่ยก็
ครับ ครับ
ก็ ก็เจอศึกรอบด้าน แล้วก็อาจารย์มองเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาล
ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นยังไง
ครับ
จริงๆก็มีปัญหาเรื่องของการถกเถียงเรื่องของกัญชาจะนำกลับไปเป็นยาเสพติด
ครับ ครับผม
แต่ว่าเรือธงของเพื่อไทย
ครับ
เรือธงของภูมิใจไทยก็ไม่เหมือนกัน
ฮะ ครับ
แล้วจะมีศึกหรือปัจจัยอะไรยังไงจะเข้ามาเผชิญ
ครับผม ครับ ครับ
รัฐบาลอีกไหมคะเนี่ย
ครับ
จะมาเขย่าอีกไหมคะ
ครับ คือจริงๆก่อนหน้าเมื่อวานนี้เนี่ยครับคุณเก๋คุณบอยครับ
อืม
นายใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าคุมสภาพได้หมดแล้วนะครับ
อืม
อืม
พูดตรงๆคือไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในแถวหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับจัดระเบียบแถวตรงซ้ายหันขวาหันเป็นไปตามนั้นเลยนะครับแต่เกมมาเปลี่ยนเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อวานนี้จริงๆนะครับทันทีที่เมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับโทษนะครับประธานวุฒิสภามีหนังสือมาถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ลงรับไว้ในทางธุรการแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือจุดเปลี่ยนจริงๆเพราะทุกคนก็ทราบดีว่าเมื่อถึงวันที่เสนอเรื่องนี้ไปที่คณะตุลาการเนี่ยไม่มีทางเลยที่คณะตุลาการจะไม่รับไว้พิจารณาเพราะนี่มันเป็นกระบวนการธุรการตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ทำให้ศาลเนี่ยจะบอกว่าไม่รับไว้แล้วเพราะคนที่ลงนามมาเนี่ยก็คือประธานวุฒิสภาแล้วประธานวุฒิสภาก็ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ว่าสวจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบเข้าชื่อกัน
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นทันทีที่สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญนะครับคณะตุลาการท่านรับไว้พิจารณาเนี่ยนะครับความเสี่ยงก็จะเพิ่มมากขึ้นไปอีกนั่นแปลว่าก่อนหน้าวันศุกร์ที่ผ่านมาที่นายใหญ่คุมได้ทุกอย่างนะครับนับตั้งแต่การรับอย่างเป็นทางการของคณะตุลาการก็จะกลายเป็นว่านายใหญ่ก็จะคุมไม่ได้แล้วตอนนี้
อืม อืม
นะครับบรรดาพรรคร่วมก็ก็มีพลังมีเสียงแหละในการจะต่อรองอย่างมากมายมหาศาลนะครับ
ค่ะ อ่ะก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวเราต้องรอดูนะคะ
ครับ
เรื่องของความชัดเจนที่จะเกิดขึ้น
ครับผม ใช่ครับ
ก็เห็นเบื้องต้นว่ามีความเข้าใจว่าน่าจะมีการบรรจุเรื่องของวาระนี้เข้าสู่
ใช่ครับ ครับ ครับ
เอ่อศาลรัฐธรรมนูญวันที่
ครับผม ครับผม
ยี่สิบสามพฤษภาคมนะคะเดี๋ยวต้องรอดูนะอาจารย์
ครับผม ครับผมผม ผมเรียนเสริมอีกนิดนึงนะครับวันนี้ก็จะเห็นหลายๆสูตรใช่ไหมฮะว่าเอ๊ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
รัฐบาลจะแก้เกมอย่างไรอะไรอย่างไรนะครับ
อ่าอ่า
ก็ขอเรียนว่าการลาออกของคุณพิชิตก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์กับท่านนายกนี้ดีขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่ากระบวนการการตั้งของคุณพิชิตน่ะเรียบร้อยไปหมดแล้ว
อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะยังไงเนี่ยก็จะเดินไปสู่จุดของการแข่งกันจัดตั้งรัฐบาลแน่นอนซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโอกาสของพรรคสีส้มนะครับที่จะมาเป็นรัฐบาลนะครับ
อืม แต่อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกอย่างเรื่องของกรณีเรื่องของยุบพรรคก็เห็นอย่างวันนี้คุณชัยธวัฒน์เองก็บอกว่าเดี๋ยว
ครับ ครับผม ฮะ
จะมีการแถลงความคืบหน้าประมาณต้นมิถุนาในเรื่องของการสู้คดีเรื่องของการยุบพรรคด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้องครับก็ต้องมาดูฮะว่าระหว่างคดียุบพรรค
อืม
กับคดีที่สวร้องเนี่ยอะไรจะจบก่อนกัน นะครับมันมีมันมีทางเขาเรียกว่ามันมีเหตุเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นถัดมาเนี่ยมันจะเกิดความต่างกันพอสมควร
อืม
นะครับเช่นถ้าคดียุบพรรคตัดสินก่อนใช่ไหมฮะพรรคก้าวไกลก็ตั้งหลักได้ก่อนก็ไปจัดตั้งพรรคหมู่พรรคใหม่อะไรกันจำนวนเสียงของก้าวไกลก็จะรู้แล้วว่าจะมีกี่เสียง
ค่ะ อ่า
นะครับที่เหลืออยู่นะครับการบวกตัวเลขกับพรรคนั้นพรรคนี้ก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดคดีของสี่สิบสวที่ไปยื่นไว้เนี่ยตัดสินก่อน นะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสของพรรคก้าวไกลเพราะพรรคก้าวไกลก็มีคุณพิธา เป็นบัญชีรายชื่อนายกเพียงคนเดียว
อ่า
นะครับก็เราก็อาจจะได้เห็นพรรคก้าวไกลแย่งชิงนะครับชิงการนำในการจัดตั้งรัฐบาลโดยชูคุณพิธาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งก็ได้
ค่ะ
นะครับเพราะพรรคยังไม่ถูกยุบเพราะนั้นการเมืองนับตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปครับ ผมคิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับตาอย่ากระพริบครับ
ค่ะต้องตาค้างเลยนะอาจารย์
ครับผม ใช่ครับถูกต้องครับเปลี่ยนได้ทุกเวลาครับผมครับ
เออ ค่ะอ่าวันนี้ขอบคุณอาจารย์ธนพรมากนะคะ
ครับผม ได้ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ